สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้อง ถือว่าได้เรื่องเนาะ วันนี้มารีวิวหัวอันพ่อใหญ่คำพ่อใหญ่คำว่าซะพ่อใหญ่คุ้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้สิเป็นหนาปลูกผักเนาะ ยามว่าไงซะยามปลูกผักเนาะพี่น้องเราก็ปลูกหั้นเด้เนาะเรามีอันผักที่ยายเงิงเอาให้เราก็ปลูกพอได้กินเนาะแต่ว่าให้ขายนี่ บ่พอขายดอกพี่น้องพอแต่ได้กินนี่นะ พอได้กินพอแต่ได้หยำมีผักบัวเลย ผักบัวเลยแล้วก็ผักบัวน้อยธรรมดาเฮา นี่เราปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ยบ่พอได้ขายแต่พอได้กินเนี่ย ปลูกส่ำนี้หั้นนะ สวนผักลาวเนาะพี่น้องเบิ่งยิ่งจะคือเล่นเฮือนน้อย <laughs> จับเจาะจับแจะอยู่ คนแบบคนเฮ็ดบ่คักหั้นนะถ้าสิคักสิแน่น่ะต้องเป็นนานผักพ่อใหญ่พามยายเงิงบ่แม่นย้องพี่น้อง เราเฮ็ดหยังก็อันนั้นน่ะพิถีพิถันโลดอะนะ ไปเฮ็ดแนวนี้โอ้ย หมากจกเราบ่ซับหัวก็ว่าดีแหละพี่น้องเอ้ยก็ไปเฮ็ดนานกระจอกกระแจกนั่นนี่แต่ว่าอันนี้ก็พอได้กินเนาะ คักคัก คัก ทางเขาก็คักขนาดเราจนเหลือมงมง พอได้กินเนาะ พอได้กินได้หยำเรา กับลูกเราพี่น้องเอ้ย
รดน้ำบ่เด้อไปซื้อน้ำบ่น้ำเบิดแหละ
น้ำกินบ่
แม่ไปซื้อน้ำมันเด้อไปก่อน
โอ้ ไปซื้อเอา น้ำกิน ซื้อเอาเทื่อละปุกบ่
แม่ เจ็บซอย ให้กินได้กี่ขาด
บ่ให้กินได้ขี้คร้าน
โอ้ยเหี้ยบ่เฮ็ดซอยพี่กายยัง หนีเนาะพ่อข่อยหนีบ่ให้กินเลย
อืม
ลูกข่อยตัดไม้กับแม่บ้านหนี
อืม
นี่ข่อยเดียว บ่ได้อยากซอยได้ยายก็ได้ให้กินแบบอยากกินน้ำหมูแล้วโดด
อืม ไปซื้อเอาอยู่เรือนไผเนี่ย
เงินเก็บปอง
อืม เอากระตุกไปเปลี่ยนเอาแล้วกระตุกใหม่มา
บ่กระตุกนะจ๊ะ
โอ้
จะเอาไปหมุน
รถจักรคู่ใจแล้วเนาะนี่
ฮะ
รถจักรคู่ใจนี่เนาะ
กันเดียวเลย
ไปไหนไปกันว่าแล้วเนาะ
กันเดียวเลย
อืม เฮ็ดแล้วบ่เหยียบบัดนี้ ไปบัดนี้ฮะพ่อใหญ่คุณเฮ็ดแล้วบ่โอ้โห
แต่ละ2 เม็ด
ชื่ออยู่ไสน่ะ
ฮะ
ชื่ออยู่ไส
180 บาท
เออเอื้อยฝากเงินมาให้ชื่อ
เออไอโฮม
เออมีเอื้อยอีกเด้
ลูกป่าเด้
เออแล้วฝากให้เท่าใด
ฝากให้ไปเฮิงแล้ว1,000กับไปใส่ขายาเขานำค่ะ
เออ
อันนี้นำ
อืมซื้อมากินน้ำนมหลายบ่ ฉันน่ะกินมะหุงสุกมะหุงสุกน่ะ บ่ต้องห่วงน้ำนมใกล้เบิดแล้วมะหุงสุกมากินแล้วสัตว์ตวดน้ำนมน่ะ
มีบ่เขาคง
มีแต่ไปหาขอเอาไปขอซื้อเอานี่ก็เด้น่ะขอมาหน่วยหนึ่งในตู้เย็นน่ะมาแพงมันกินอยู่ แพงมันกินน้ำนมอยากเบิดแล้วก็เอามาหุงมาบำรุง
ขนมลูก อันนี้เฮาบ่ได้กินหลายมื้อนอนสลบน้ำลูกตีแต่บ่ปงหัวหลับเนาะ
อืม
สบายดีพี่น้อง เฮือนหกเหือเนาะเฮ็ดขนม
เฮ็ดขนมอันสู่ลูกกิน
เออ15ห่อบ่หลายมะพร้าวเพียงนึง
เอ อ เอามาแต่ไสมะพร้าว
เอาให้มาชีสว่างวัน
อืม อืม
แล้วก็ปิดเอาบุหูเหิมเพิ่นมาหน่วยหนึงบ่มไว้
เออนั่นแล้วกินบัดนี้ก็กินนั่นแล้วนั่นแล้วคือน้ำนม ขนม15ห่อเพิ่น
อันนี้พอไปกินเนาะแล้วก็ไปเนาะ
ขี้ขาวกับหอยบ่มีแจ่ว
แล้วแต่ท่าน
แล้วกินได้จั่งใดวะ
แล้วแต่ท่าน
อือหือ ใครดอกเรากินแล้วกินกับหอยบ่มีแจ่วนี่บ่แล้วได้ เอออันนี้โอ้ ฮ้อน
จังว่าสุกแล้วบ่จักทันได้สิ สุกแล้วเนาะไปตองหยอกไปหึงหนึ่งไปหึงไงนะ
สุกแล้วขนาดนี้ อะแกเบิ่งดูเฮากินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพียงแต่อยากเบิ่งซื่อโอ้ยบังมันลวกลูกเด้อข้านมาแล้วฮะ
พอจะคำ
เอาจานมาตัวเนาะสิ
คำกินบ่หอยเด้อคำ
บอกให้เบิดแล้วลูก
ขึ้นมาคอย
อ่ะสบายดีป่ะลุงสาวสิเราไปงมมาต้มให้กินเนี่ยสบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายสิแลดนี่สิแลดน้องนี่มาต้มสู่กินเนี่ยไว้ค่ะสบายดีนะ
ไปไปดู
อีลอยก็กิน
อ่ะงามๆลูกงามๆ
อ้าวโทรศัพท์สิต้องตลาดเอาซุย
ไปไปดู
เอาซุย
อ้าวโอ้ย
โทรศัพท์สิต้องตลาด
สบายดีป่ะลุงมื้อนั้นรอถ่าแป๊บเด้อสาวสิไปหมุดมาให้กินเด้อหมกหอยเด้อ
ไปใส่ตุ้มกุ้งจังหน่อย
เอาจักหน่วย
จังหน่อยจะไปใส่ตุ้มกุ้ง
เอาจังหน่อยบ้า
เออเอาจักหน่วย มีดแล้วมีดแล้ว
ล้วน
ยายล้วนสิเขากองไผ่รอบสองอีกแล้วโอ้ยอุกอ่างนำเด้
อยากกินน้ำ เขาใส่อันนั้นได้ ใส่ผสมมันนะ
ห่วย คือว่าแนวนั้น
ผสมเอาให้มันพิสูจน์นะมันเป็นเอเล่หมดก้อยน้ำไหล
โอ้โห
ว่าจะเลี้ยวไปทางใหม่จะขึ้นไปซักเลย
มันน่ะบ่ไทยมันน่ะบ่ไทยมันน่ะครับ
ฮะ
มันน่ะบ่ไทยครับโอ้ย
อ่ะอัดโตหันมายิ้มดูบาทหนึ่งเช้าสิแค่พูดนี่ยิ้ม เอออ่ะยืนข้างนี่ยืนข้างทั้งพี่ลูกยืนข้างนี่ อ่ะยิ้มมานี่หันมายิ้ม อ่ะยิ้มงามๆยิ้มทั้งแม่ทั้งลูก
โหนี่
<laughs> สร้างมึงเดโนเห็นนะเอาป้องลูกขนมนางพี่น้อง แต่เราบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งซื่อๆอีหยังวะ มันก็เป็นขนมข้าวต้มน้ำบ้านน้ำเมืองอยู่ติ
ใครเบิ่งใครเบิ่ง
อืม
ใส่มันเนาะสีสันได้แซ่บแน่นอน
มันไทย
ขนมข้าวต้มพัดบ่อยนะหรืออีหยังไง
ขนมมก
ตำเอาขนมมุกสูตรได้คือเป็นจังซี่
ผสอันนั้นได้ก้อยก้อยเขาใส่กับมันเขาตำมัน
ตำข้าวอีกบ่
ตำเขาอะไรกันตำมันผสมใส่กันนวดใส่กันมันแก้วนั่น
เออ
มันจะเป็นข้าวต้มพัด
แล้วบัดนี้มะพร้าวเฮ็ดได้ใส่บ่เนี่ย มะพร้าวใส่ทางในบ่
ภาพก็ใส่ใจทางในหัวห่อเป็นก้อนเนาะแล้วเขาก็ใส่เดี๋ยวมันก็แปรนี่
อืม
หวาน
แซ่บบ่เนี่ย
กินแล้วนะกินแล้วไหมบ่เป็นหยังหรอก
โอ้ยบ่ได้ดอกจังได๋ยายเงิงสิอย่าเอาผ้าพันหัว
กินเทียมมันกิน
คิดบ่
ดิบมือเฮ้ย
ป้าเถอะ
เฮ้ย ได้
หัวยำๆใจ
น่า น่า
เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นางคำสิไปโชว์สเต็ปใส่ตุ้มกุ้งพี่น้อง
น่า น่า ฮะ
จังไปเบิ่งไปชมนำกัน
มามา มาพี่มาพี่
เอาตักปลาแดกสดๆใส่แล้วแหละ
ลงมา ลงมาลงมา
บ่
เออ
ลงมาลงมา
อืม ได้บ่แต่ละมื้อนะ
เอาถ้าก็สิใส่มื้อนี้ได้มื้อคืนว่านนี่บ่ได้ใส่
เออป้าเราผู้สิคร้านพาใจอยู่
มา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  ลอยมาพี่มาพี่
กระปุกบ่พริกไอ้เนี่ยลูก
พี่พี่พี่ ลอยมาพี่มา มาไว้มาไว้ไว้เหลื่อมตา มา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 
เพิ่นสิไปบ่ทำไรให้โจๆ
มามาโอ้ยมามามา มาไว้มาไว้น้ำลายเฮ้ยยืดยืดเฮ้ย มาไว้มาไว้
อยาก
มามา
อยากกินน้ำอ้ายพี่
มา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  มามา
เชิญครับ
เสียบจนเหย
สามีฉันมื้อนี้คือหล่อแท้วะ ย่องผัวเจ้าของก่อน
หนาเฟซจะคือ
คือยังว่ามันได้ยินเด้อ
ว่ามันคือจังเก้าวิทย์
คือสับเปลือหัวใจอย่าหายเลย
เนี่ย
โอ้หนาเฟซใจจะคือสับเปลือ
รูปเสือเรื่องฉันเอาขึ้นให้หล่อแล้ว
บีบบีบบีบเข่าขึ้นคือเก่า
บ่ใหญ่เป็นรูปอันนั้นแหละ
บีบบีบตบตบเข่า เห็นหัวเนี่ยมัน บ่อยากโน่
มันกินงัวไปตัวหนึ่งแหละบ่ใจ
เจ็บท้อง เจ็บท้องโน่เอ้ย
ไล่เขาเบิดคอก
หัวใจ
อันพี่น้องเพิ่นว่านางคำเอ้ยเก็บไว้รักษาดีๆเด้ออันทองอันลูกสาวแม่นพี่น้องนางเอาไว้ดีแต่ว่านางบ่ได้มาใส่หูอันลูกอันใส่อันน่ะเอาไปฝากไว้นำป้าใช่บ่
น้ำยาน้ำคนที่ไว้ใจที่สุด
น้ำยา เออ
เพื่อนเขาเจ้ามีหมองหลอกหมองหลอก
ได้ตกเด้อตกเด้อตกเด้อโอ้ยพูดพูดพูด
อืม นางสิใส่ให้ลูกมื้อบุญบ้านโพนนางแม่นบ่ ยังบ่ทันเจาะหูให้
เออเวียดมาจังสิให้เวียดยิ่งให้ใส่ละทลายก็เวียดยิ่งให้
อืม หาเบิ่งหาเพิ่นกี่เบิ่งติ
นี่เจอ
เขาเอาเบื้องละร้อยได้สองเบื้องละ100เขาเดี๋ยวนี้คู่มือนี่
โอ้ คือสิแพงแท้ เออนางก็สิใส่ให้ลูกนางบัดนี้พี่น้องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทองน่ะบ่ได้อยู่นำนาง ทองอะนางไปฝากเมียน
บ่น้ำยา
อืม
เพื่อนเขาเจ้ามีแนวหลอกแนวอีหยัง
อืมพอเฮือนเฮามันบ่มีแนวใส่กอกใส่ก้อนเนาะ
แต่เงินก็ยังบ่ได้พกติดโตนะเงินนะเวลาจะใส่จังไปเอา
อืม อืม
ไม่ใจ
ว่าง่ายซะเนาะมีเท่าใดก็แม่นไปฝากไว้นำเพิ่น
ตัว เที่ยวใจ
แบบว่าเพิ่นผู้เฮือนเพิ่นมีพร้อมมีเพียงบ่แม่นพร้อมเพรียงได้พี่น้องแบบมีผู้แสดผู้ชายหั้นนะเขาเจ้าครอบครัวเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์หั้นนะอันนี้มันบ่อุดมสมบูรณ์เนาะพ่อก็ยามอยู่ก็บ่ยาม
โดน
บ่อยู่ก็บ่อยู่ยามอยู่ก็อยู่หั้นนะเฮือนนางก็บ่แน่นบ่หนานางก็คิดย้านคือกันเนาะ แม่นอยู่เงินดำเล็กดำน้อยดำ4-5แสนหรือว่าดำพันสองพันก็เว้าพื้นขี้ม้าขี้ยามันบ่ได้สนนำเจ้าใดมันบ่ได้ติว่าเงินเจ้าน้อยเจ้าหลายใดคันมันอยากได้หั้นนะ ไปฝากไว้นั่นก็ดีดีดีอยู่พี่น้องดีอย่างหนึ่งเนาะ เฮาอยากได้เฮาก็ไปเอาเพราะเฮาก็ฝากไว้นำเอื้อยนำน้องเฮาบ่ได้ฝากไว้นำคนอื่นคนไกล
อืม
อยากได้แล้วก็ไปเอา
ฝากไว้นำอันเขาเจ้า
หึ
ซื้อข้าวน่ะ3,000
อืมโอเค
เที่ยวไว้เที่ยวไว้ เออ
อยากหมูกระทะ
เออวันละสิ เอาไปชัวร์แล้วเอาไปกิน
อืมโอ้ยกะบาบ
ไอ้ใครบ่ใจไปซื้อให้บ่กล้าไปซื้อเลยมันไกล
อืม อยากกินหมูกระทะพี่น้องเฮ็ดกะบาบ
พูดเรื่อง
ให้บ่ใจไปซื้อให้บ่แหละบ่แหละ
อืม
ลูก
ไอ้หนูได้อยากอยู่บ่หมูกระทะ อยากอยู่ลูก
รัก
อยาก อยากแห้งบ่
นี่
พัดจะเกิดเคยได้กินจักเทื่อได้กินเทื่อเดียวเถอะอยู่เฮือนเช้านะ อยากอีกอยู่บ่
มัก
อยากอีกโอ้ยเฮ็ดกะบาบอยากอีกวันที่16แลนบอกอันบอกเลขมันถูกเด้อ
เรื่องหัวก็
เออและป้าลุงพอจะได้ส่งมาให้ซื้อหมูกระทะเด้อลูกเด้อ
เพิ่นเว้าได้มื้อนี่ฟังได้นะ
เดี๋ยววันที่16จึงสิมาเอานำ
เพิ่นเว้ามื้อนี่
นี่
0550เธอเว้าบ่กี่วางเฮ็ดห่อขนมค่ะ
อืม
เว้าเองนี่ผู้เดียว05กับ50หากอยพันเมื่อคืนนี่พันว่าได้ใช้สอยบาทหนึ่งเลยซะศูนย์สอยเสื้อสอยสี
มาเลยไก่จะได้มาต่ำสำหรับนั่นแหละพี่น้อง
ประกันแม่
ผู้สาวนี่ก็มีคนมาถามเลขกับตัวเอง ตัวเองบอกไปโตโตตรงๆเลย
ประกันหนูท้ายประกันหนูท้าย
6
ประกัน ประกันอยู่เฮือนประกันน่ะเดี๋ยวอันมื้อวันที่16อันคอขากๆเด้อสิมาเอามื้อวันที่16นี่พี่น้องเพิ่นอยากได้เลขหวยไทย
868 เพราะว่า มาแปะสิไปคอ
เออน่ะแป้งเด็กน้อยไปโผล่โลด
แม่
หาเนาะก็คือว่าแหละพี่น้อง เฮาลืมถามนางเนาะพี่น้อง
นี่
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ นายกระด้ง